สวัสดีค่ะ ลูกสาวลาศิริพรน้อยสมบูรณ์ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ จากสะพานขาวจังหวัดศรีสะเกษเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นหมอลำจากบริษัทเวิร์กพอยต์ค่ะ ที่ได้รับรางวัลทูตความดีศรีสยามนะคะ จาก ระดับสภาวัฒนธรรมของประเทศนะคะ เป็นของ ระดับประเทศที่เพิ่นได้มอบหมายให้มอบโอกาสนี้ให้หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เนาะขออนุญาตบัตรข้ามใบอ้อยย่อคู่ก่อนกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ อาหาละวาสาธุสาธุสาธุพุทธรัตตานังธรรมรัตตานังสังฆรัตตานัง เลวากุกูสันโทโกนะคมโนกัสโปโคตโม องค์พระศรีอาริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธได้โปรดโลกโลกา ละคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ สาธุเด้อ ให้มาปกมาบัง ให้มากังมา เหลื่อม ยามลำรอ โอ้ย ละน้อ น้อ พระคุณเอ๋ย แม่นว่า นอคุณ แม่นว่า นอคุณสาธุเด้อสาธุเด้อกสิย่อมือหนอมทะเลก่อนไว้ก่อนตั้งไว้บอนนี่สิวอนอื่นใส่คุณแต่ก่อนพุ่นหนูอยู่ทางไก่หนูได้มาในงานซอยเสียงลำลองสองมือเขินวันท่าน้อมเกินสองมือเขินวันท่าน้อมเกินวละนี้สิเอื้อนคุณเขาซอยปวงคุณพี่น้องพ่อแม่คือกันค่อยมาสู้สักซอยลำวันนี้ทอละนี้นี่สนอเคยคำพระสุธาพื้นแผ่นมาเล่นซอยขาบัญญามโอโอก่อนเสียงนั้นเด้อเสียงนั้นเด้อเสียกะยาได้ทอนอัดแหบข้อค้างให้ผู้ฟังลืมนวลหุงมาจวนแจงไก่บากแดงนี่สนอตนตุ่มตนตุ่มลงดินหาเหยื่อจังเมื่อจากขาบัญญามแจงสู่คนแดดหุ่งพ้นมือไม่ใส่ขาวบักกะเมื่อหาเฮือนสักกะเมื่อหาสารมวนฟังลำขามาทอนคนเอ้ยฟ้าวแลนคนแหนอยู่ฝ่ายมาถอนยานานนอกจากนั้นคุณหมูอินทาวิสุวรรณมาคอยสวยฉันสาถึงขอให้เดินในสนอลงห้อง ลงห้องวิชยนต์ฟ้าฟังมาฟังเบิ่งขาลำหลงแข่งขันบอลยักนั้นให้เป็นปองมองเห็นให้มันเป็นคือฝนหลังลิ้นลงเอาเสียงให้ไหลมายาวๆเอาเสียงให้ไหลมายาวๆผู้สาวได้ฟอนและผู้บ่าวได้ฟอนพยายามขาอูลำคุณไฟกำคุณโมไตลัดคุณพุทธังธรรมังซอยมาลิงเยี่ยมมาเทียมข้างทางลำมือในก่อนมาเทียมข้างทางลำมือในก่อนคุณอาจารย์อีกท่อนเดียวนี่ด่วนมาดาราขึ้นใส่แสงแจงหงอาทิตย์ลงจากฟ้ามาเหลียวคำเคลื่อนสาธุเด้อสาธุเด้อก็ให้มายืนขึ้นนำกันขันแข็งแสดงบาทฟอและแสดงบาทฟอละก่อนเก่าใส่แค้นเจนแล้วเจนแค้นเป่าจัดจัดมือสะบัดอวยแขนเอ็นลำไปนาหันตาจอมองดูคนก่อนหันตาจอมองดูคนก่อนอย่าเฝ้านอนมือนี่มาฟังขาก้าวก่อนก้าวก่อนมาฟังขาก้าวก่อน อ่ะ โจไว้สะก่อนคุณพ่อหมอแค้นเฮา อันนี้แม่นไหวโอ้ย่อคู่เพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเสียเพิ่นสอนมามันจังแม่นอันนี้เพื่อบ่เป็นการประมาทญาติโอ้คุณครูบาอาจารย์เมื่อนี้เป็นการเป็นงานหยังแม่นหมอลำบ่บอกพ่อแม่พี่น้องก็คงสิเข้าอกเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าเมื่อนี้เฮ็ดบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาคุณแม่คำพี่พันน้ำเนาะค่ะเนาะลูกหลานเพิ่นฮู้ว่าบาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงจึงได้ทำการบุญสร้างใหญ่นี่ขึ้นมาคันบ่พากันหนีเมื่อนอนก่อนได้ฟังแล้วคุณแม่จ๋ามื้อนี้ อานิสงส์ทานในพระสูตรมี10อย่างมื้อนี้เขามอบหน้าที่ให้หมอลำเดชากับหมอลำศิริพรนี่เป็นมวยเด้คุณแม่จ๋า บ่แม่นมวยฝีมัดเด้คุณแม่เป็นมวยฝีปากปะทะค่าล่มปะทะความรู้ มื้อนี้ มื้อนี้ระวังเจ้าก็ข่อยมื้อนี้จักผู้ใดสิอยู่สิไปละมื้อนี้
ไปฮอดประมาณคน6 ทุ่มจังค่อยว่า
ไปฮอดพุ่นละจังค่อยว่ากันเนาะคุณแม่เนาะโจโจเล่าไว้ซะก่อนบ่ทันล่ำให้เราฟังดอกตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราสิหนีเมื่อนอนก่อน <laughs> อ่ะอาจารย์นักดนตรีเฮาเดินก่อนล่ำก่อนประยุกต์ซะก่อนบานี่ ไปในแนวล่ำก่อนประยุกต์เดินก่อน ซะก่อนจังหาหมองพักหมองเศร้า มาคุณแม่จ๋า มาฟอดใส่ล่ำก่อนไปอยู่งามๆนับกันคุณแม่ ใส่ละคุณแม่หอมเฮาไปใส่เนาะแฟนคลับศิริพรไปหาศิริพรหอดหลังเวที มักหลายว่าสันอีหลาแล้ววะ แม่นว่า นอนายแม่นว่า นอนายฟังละเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธามันได้สาวหมอลำผ้าหัวผ้ามวนแล้วก็เจ้ามักสอเนถามนำหรือสิถามเรื่องทำเรื่องทองพี่เอ้ยพี่พี่เอ้ยพี่ก็สิไปอองลองละบ่ของบ่ค่าบ่ได้เจ้าทามาบอนใดคอยใดพวกพ่อใหญ่นั่งอยู่ฟังลำกะให้เมียนนะหำเด็กน้อยมาสิแย่ให้เมียนไว้แน่ญาติโมมาเห็นคอยญาติเป็นคือไทยบ้านแม่นนั่งพิงแดดยามเช้ากับหลานละบ่โดนบ่นานลอยฟ้าทางลุมแดดพ่วงอุ่นพิงเล่นพ่อดีพอใหญ่สีก็เลยฟ้าทางไกลโอลานเอาไม่มาสัวใส่พ่วงหามาจักเกิดจะคำเต้นโดเต้นดงมาโตลองตองลองโตลองตองตองลองตองลองโตลองตองเต้นลองทองเวียนย้ายกันหาเล่าถามมาเป็นหยังล่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่สีก็เลยห้องไปใส่ผลต่อถามสู่ก็เป็นหยังบูมาค้ามัดกะรอว่าสั้นกะโตหรือว่าสั้นกะเตียนกันหาเอ้ยเอาขึ้นห้ำกูแขนแดงป่านมาคือพวนจะว่าม้วนมัวเจ้าอย่าคือเถ่าพ่อใหญ่สี ไงจะอย่าคือเถ่าพ่อใหญ่โอ้บ่ลูกดอก
เดี๋ยว คอยขึ้นเห็นตั้งแต่อันนกมันกำลังขอเหยื่อน้ำนะขอเหยื่อน้ำแม่มัน
ขอบคุณค่ะ แม่นว่า นอนายแม่นว่า นอนายฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาและพี่น้องเอาอาฟังเอาไว้แน่มักยังแน่ทางหลวงทางลำมักทางธรรมหรือว่ามักทางโลกมักลำโศกหรือตลกเฮฮาจังว่าเรื่องปัญญาเราบ่มีไผทอพวกคุณพ่อเจ้าภาพศรัทธาพวกคุณพ่อเจ้าภาพศรัทธาขันอยากได้นางมากกะเชิญตีละค่ะบ่แม่นบังคับแล้วแต่ศรัทธาพวกเอาอาคุณลุงคุณป้าอยากได้ผู้ขานี่ไปแอวไปล้ำละไปเฮ็ดไปทำผ้าเบาผ้ามวนให้เจ้าดวนเรียบเล่งไว้ว่าน้อยเอาไปกันดอกตัวของฉันนี่ก็จังได้บอกแต่พอดีฟ้ามาเอาสาเตจักดองไว้ก่อนแม่ใหญ่ดอนทางเมืองยาโสจะฝากเล่าโปขอบโมขอบห้องไอ้ทิศสีก็จะหลงเตน้องนั่งอยู่นำกันกะย้อนว่าเรามันฟังหมอลำมวนฟังหมอลำมวน เอาไปไล่สิ่งไล่ยาวเฮาบาดนี้ ปาดอีแม่เสือสมข่อยแล้วคือเอวดีแถวบาดนี้คุณนะ เปลี่ยนส่วนกันมาแม่มา วันนี้ขอให้มีความสุข วันนี้ขอให้มีความสุขขอให้สนุกสุขสันต์เฮฮาพี่น้องเจ้าภาพศรัทธาพี่น้องเจ้าภาพศรัทธาที่จ้างลั่นมาล้านขอขอบคุณขอบคุณปัญญาปันสุขขอบคุณปัญญาปันสุขที่ปันสุขครอบครัวหนูมาขอให้รายการปัญญาขอให้รายการปัญญาปันสุขนี้นะอยู่คู่คนไทยในใจนี้ไม่สะดุดใจหนูอยู่ช่อง23คนทางคือคุณปัญญาชื่อนั้นนะว่านิรันดร์สุขขอบคุณคอยเสียเสริมส่งคอยเสริมส่งจะไม่ลืมพระคุณขอบคุณแฟนๆเมตตาขอสัญญาว่าจะตั้งมั่นตั้งมั่นว่าไม่ลืมกันสัญญาว่าไม่ลืมกันเจอกันทุกวันช่อง23เจอกันทุกวันช่อง23ฝากไว้น้ำอ้อมอกอ้อมใจน้ำคุณแม่น้ำเนเด้อ บริษัทเวิร์คพอยต์ ช่อง23นะคะ ขอบคุณปัญญาปันสุขขอบคุณปัญญาปันสุขที่ปันสุขครอบครัวหนูมาขอให้รายการปัญญาขอให้รายการปัญญาปันสุขนี่นะอยู่คู่คนไทยในใจนี้ไม่สะดุดใจหนูอยู่ช่อง23คนถามคือคุณปัญญาชนะนะว่านิรันดร์สุขขอบคุณแฟนเชียร์เสริมส่งคอยเสริมส่งจะไม่ลืมพระคุณขอบคุณแฟนๆเมตตาขอสัญญาว่าจะตั้งมั่นตั้งมั่นในคำสัจจาตั้งมั่นในคำสัญญาสุนิววันทาขอบคุณขอบคุณสุนิววันทาขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณแฟนๆทั้งหลายขอบคุณแฟนๆทั้งหลายทั้งหญิงชายทุกคนทั่วหน้าคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณลุงคุณป้าคุณอาที่จ้างลั่นมาช่วยการช่วยงานเป็นงานที่มีสุขล้นทุกคนร่วมแรงศรัทธาสละทรัพย์สินเงินตาสละทรัพย์สินเงินตาออกกันมาสั่งบุญสุนทานเป็นงานเจ้ากองบนเด้อพ่อหลานสิขอเด้อละแม่นสวยทันสวยทันเสียงหลอกแก้วลำจำละจำไม่เจ้านำลงไปจำละจำไม่เจ้านำลงไป ไทยทำม่วนให้ม่วนกันเด้อป่าเสียงของขาบริหลายดอกแม่ฟังเอาแน่เด้อละพวกหมู่เจ้าหมู่เจ้าก้นเฒ่ายายายบัดนี้ได้สิพามวนเฮฮาเอาเลืออาลงตีสาวโจไอฟังลำไปยันเฮเมื่อนอนก่อนฟังเบิ่งตอนนั่นละแม่นของเจ้าที่เจ้าหันเขาใส่กันแล้วจังจันฟังเบิ่งดนตรีนี่และอันส่งเสียงดังกองเสียงกองหาปานเสียงมาเลยกันนี่ก็จะเอาเสียงหาบอกโกต่อลูกโป้ลงใส่ลูกกลางต่อลูกนั่งลงใส่ลูกโกไอเสียงแคนแบบแสดงมาแลนแสลแลนแต่แลนสอยแลนแต่แลนแต่แลนสอยแลนแต่ให้ฟังเอาไว้แน่เด้อผู้บ่าวกะละแม่นสามน้อยสามหนังละฟังข่อยยามันเพ่นนี่ก็ตอนฟังมึงให้มันคักขายับเป็นเพลงเลยลงจังน้อย ยอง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 หน้าเสียงเบ็ดฟองแสงบังพันเล่งออกคาว่าสิงเสียงไหลลินบ่เคยหยุดนิ่งว่องลำหิงสาวนางเด้อแม่ลิมาเอาถ้าแม่ไปไหวซอยงาน ร้อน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 จริงๆนะจ๊ะ อย่างนี้ถ้าอยากคลายร้อนคลายร้อนใช้แป้งตางู เย็นเย็นเย็น ตอนแรกก็คือจังหนาวอยู่ ล่ำไปล่ำมาคือเหงื่อออกเหงื่อออกมันมาแต่ใส่น้ำเดี๋ยวนี้
แม่นแล้วผู้อยู่ล่ำไปถึงห่านเนาะ แต่ว่าผู้ทั้งล่างนี่เพราะเนี่ยไหนได้มันหดแต่น้ำเจเราเสือกดึงออกได้เลย
ดึงหยัง
อะ ดึงออกจากหมองนั่ง
โลโล